สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องพามาเบิ่งสระในตำนานครับ ต้นไม้เนี่ยต้นหว้าใหญ่ครับ ต้นนี้ว่าใหญ่แล้วมาเบิ่งต้นนี้ครับบาดนี้ คือหน้าที่ของแมคโครก็คือว่าเอาต้นไม้ออกนะครับแล้วก็ทำลายคูสระหลังจากที่เอาต้นไม้ออกแล้วก็ทำลายคูสระนะครับ หลังจากนั้นก็สิเป็นหน้าที่ของรถรถดัมนะครับพี่น้องที่เพิ่นสิมาเอาดินมาถมนะครับ เนี่ยนี่ครับแมคโครเพิ่นได้ทำลายหมดแล้วครับทั้งต้นไม้งัดออกครับ และก็คูสระครับเบิ่งพู้นต้นม่วงครับต้นม่วงใหญ่ครับสองต้นต้นนี้ต้นน้อยครับ ตอนนี้ต้นบักม่วงแก้วอยู่หน้านี่เหลืออยู่สี่ต้นครับ นั่นต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งกำลังออกดอก แล้วก็ต้นหนึ่งหม่องโซลาร์เซลล์ครับ แล้วอีกต้นหนึ่งหลังบ้านครับเหลืออยู่สี่ต้นครับพี่น้องนี่ต้นหว้าใหญ่ต้นนี้ใหญ่แท้แน่นอนครับนี่นี่ใหญ่จนได้แมคโครบ่ดึงไปไอ้งัดบ่ไปอะครับ จนได้ใส่โซ่อะครับ โซ่มัดลากนะครับครับ ปิดตำนานบ่อปลาพารักครับ บ่อปลาที่ช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะได้มีการมาจับปลากันนะครับ หลายๆท่านหลายๆคนเห็นคลิปบ่อปลาบ่อนี้ออกคลิปหลายแฮงครับพี่น้อง ออกคลิปหลายคนฮู้จักหลายแล้วก็เป็นที่มาของผลงานเพลงบ่าวเอกนะครับบ่าวเอกรัตนบุรีที่เพิ่นเพลงเพิ่นดังๆตอนนี้ก็คือก็แค่คอนเทนต์นะครับพี่น้องเพลงของบ่าวเอกรัตนบุรีนะครับ อาจสิมีผลงานเพลงตามมาอีกก็ได้ครับ ปิดตำนานบ่อปลาพารักชื่อผลงานเพลงนะครับเนี่ยแต่ว่าเพิ่นสิสร้างตำนานบทใหม่อยู่ครับพี่น้องคือนี่คือบ่อปลานะครับ แต่ว่าอยู่อยู่อยู่นานี่บ่ได้มีแต่บ่อปลาครับพี่น้อง ที่เป็นไอ้แหล่งน้ำนะ ที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติบ่ได้มีแต่บ่อปลาครับบ่อปลาบ่อนี้คือมันเป็นบ่อปลาตื้นครับ น้ำใต้ดินบ่สามารถที่สิซึมออกมาได้ครับ มันตื้นนะครับพี่น้อง ก็คือว่าถ้าน้ำมันบกน้ำมันแห้งมันก็แห้งไปเลยครับบ่มีน้ำซึมบ่มีน้ำไอ้ไหลออกมาเรื่อยๆคือทางแถววังหินเพิ่นนะครับ แถววังหินแถวยางซุ่มนะครับ แถวราศีแถวนั้นน่ะน้ำเพิ่นสิซึมอยู่หมดปีนะครับบ่อเพิ่นแต่อยู่นี่สิมีบ่อที่น้ำซึมอยู่หมดปีครับ ก็คือสร้างครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งน้ำสร้างครับ เห็นมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งว่าคล้ายๆธนาคารน้ำหรืออิหยังที่เพิ่นว่านั่นนะครับ คือน้ำสร้างครับพี่น้องนี่ น้ำสร้างสร้างนี่คือมันสิมีน้ำซึมอยู่ออกออกมาหมดปีนะครับ เพิ่นเอาไว้ตักให้งัวครับสิมีไม้สาวไม้คันขอ เพิ่นเอิ้นว่าไม้คันขอนะครับ เอาไว้ตักเอาผู้ถังตักขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่คือน้ำสร้างครับพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้นี่น้ำสิซึมออกอยู่หมดปีครับ ตักจั่งใดก็บ่หมดครับ ตักมันลดลงไปปุ๊บมื้อเช้ามันก็สิขึ้นมาส่ำเก่านะครับ นี่ นี่ไม้คันขอครับ นี่ นี่คือไม้คันขอครับ ตะปูเล่มเดียวไอ้ตะปูดอกเดียว เอาเกาะหู้เกาะห่วง ห่วงคูถังนะครับ เวลาตักเกี่ยวขึ้นมาดึงขึ้นมา นี่นี่ละน้ำสางครับ สมัยแต่กี้เป็นสางดินครับ สางดินก่อนที่เพิ่นสิเอาไอ้วงซีเมนต์มาใส่นะครับเป็นสางดินนะครับพี่น้องสมัยแต่กี้บ่าวโทนก็ตักดูอยู่ตั้งแต่น้อยๆตักบ่ได้ไอ้คู่ตกสางมานั่นสมัยแต่กี้เป็นคู่สังกะสีครับ เป็นถังสังกะสีนะครับ หูเป็นเหล็ก ตักบ่ได้ตกสางมานั่น <laughs> คู่ถังมันหลุดไม้คันขอนะครับพี่น้องตกสาง ตกบ่ได้ก็เกี่ยวขึ้นบ่ได้จักเทื่อเอาขึ้นบ่เป็นนะต้องเอิ้นพ่อใหญ่เอกนะครับพ่อใหญ่เอกเอาอีกแล้วตกอีกแล้ว <laughs> โอ๊ยพ่อใหญ่เอกตักจั่งใดให้มันตกมันนะสมัยเป็นสางดินนั่นไอ้มันก็สิมีไม้ท่อนหนึ่งแม่นบ่พี่น้องกาดกาดปากปากสางนั่นนะเวลาเราตักเราก็สิเหยียบไม้ท่อนนั้นล่ะบัดนี้เวลาดึงขึ้นเราก็สิเอาถูกับไม้อันนั้นล่ะขึ้นนะ เพราะว่าจั่งสิบ่ถืกขอบสากนะครับ นี่ถ้าถืกขอบสากจั่งซี้ ขี้ดินมันก็สิคูลงในคูถังน้ำนะ ต้องมีศิลป์เด้ต้องมีทักษะในการตักน้ำสากนะครับ สมัยซุมื้อคือกันครับ นี่ นี่แหละครับ ตำนานบ่อปลาพาลัก ปิดลงอย่างสมบูรณ์ครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ ถ้าเพิ่งว่าเพิ่นสิถมลักษณะใดนะครับ เพิ่นสิถมแบบนี้ แล้วก็ปรับพื้นที่หม้องนี้เฮ็ดนาเลยบ่ หรือว่า โอ้แต่ว่าหากไม้เหลือหลายแฮะ หากไม้เต็มเลยครับ มีแต่หากไม้เลย หรือว่าเพิ่นสิถมแบบ คูนขึ้น เพื่อที่สิเฮ็ดคอกงัวอยู่หม้องนี้ อันนี้ก็บ่รู้นำเพิ่นนะครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นพ่อเอกว่าอยากให้ ฝั่งนี้มันเป็น เป็นแปลนไปเลย เป็นเอาไว้เฮ็ดนา ส่วนคอกงัวให้ฝั่งนี้นะครับ ส่วนคันแท่นี่ก็ถมขี้ดินอัดเข้าไปเฮ็ดให้มันเป็นทางใหญ่สามารถมีรถแล่นเข้าได้นะครับ คือความคิดพ่อเอกเพิ่นเพิ่นอยากให้เฮ็ดแบบนั้นนะครับพี่น้อง เนี่ย คันนี้ ถมดินอัดออกมาให้มันให้มันรถแล่นเข้าได้นะครับ รถกระบะแล่นเข้าได้ ข้างๆคันแท่ก็เอาต้นไม้ต้นกล้วยต้นพร้าวต้นหยังมาปลูกใส่นะครับ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดเป็นกันนา ฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้ก็มาเฮ็ดคูนดินขึ้นฝั่งนี้เฮ็ดคอกงัว นี่คือความคิดพ่อเอกนะครับเพิ่นอยากให้เฮ็ดแบบนั้นนะ แต่ว่า ปู่กับย่าสิ เฮ็ดแบบใดอันนี้เพิ่นก็คือสิคิดไว้แล้วนะครับ ส่วนทีมงานหลังบ้านก็สิคอยอัปเดตให้เบิ่งนะครับพี่น้องว่า ความคืบหน้า หรือว่า พัฒนา ไปทางด้านใด ก็สิเฮ็ดสิถ่ายคลิป อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ลมครับ ทั้งลมทั้งเย็นนะครับพี่น้องคือเอา อ่าสำหรับผู้ใดสนใจวัตถุมงคลไว้บูชานะครับ ของทางวัดบ้านหนองคู ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ ผ้ายันต์นะครับผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะขนาด สี่ เอ้ยขนาด กระดาษ เอ สี่ นะครับพี่น้อง เป็นผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณสีแดงครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดบ้านหนองคู บูชาไอ้ หาพื้นละห้าสิบบาทครับ ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับพี่น้องมาแล้ว ทีมงานเจ๊จำปีนะครับ เข้าพื้นที่แล้วครับ เนี่ย นี่แหละคือ ผู้มีประสบการณ์ในการ ก่อสร้างครับว่าเฮ็ดอีหยังแบบใดจั่งใดนะครับ นี่แหละครับ แม่ขี่รถเข้ามาเลยบัดนี้ ลุยเลยครับลุยเลยบ่ติดลมดอก <laughs> ฮ้อนอยู่ครับ ผมว่าสิไปหาไอ้อาบน้ำอยู่ ว่าสิไปหาอาบน้ำอยู่ฮ้อนโพด <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามครับว่ามื้อนี้เจ้เพิ่นสิเฮ็ดหยังให้เฮาเบิ่ง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ